แฟนๆ ไม่ต้องเดาแล้วเบส รักวนีทักจีบผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไลฟ์สดยอมรับทักจีบจริงไหม แฟนคลับเฮเบส รักวนีพูดแบบนี้คุยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะอะไร ช่วงนี้โสดทำใครๆก็ทักหาแบบไม่หยุดสำหรับบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หลังยุติความสัมพันธ์แพรวพราวแสงทองหมอลำสาว ล่าสุดเจ้าตัวออกอาการเนื้อเต้นหลังจากที่เบส รักวนีคำสิงห์ลูกสาวสมรักคำสิงห์ส่งข้อความมาหา โดยบิ๊กได้เผยผ่านสตอรี่ระบุเอาไว้ว่า เอ้า ก็ดาราทักมากะดีใจอยู่เด้ทำแฟนคลับฮาแอบดิดดาดแทน อยากให้มีอะไรกันในกอไผ่ และล่าสุดสาวเบสก็ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมเปิดแชทที่ได้ทักหาหนุ่มบิ๊กให้เห็นกันแบบจะๆว่า ที่เธอทักไปนั้นเป็นเพียงการติดต่อให้เข้ามาร่วมงานกันในช่อง YouTube กับเธอเท่านั้น และไม่มีอะไรแอบแฝงกันเลยจ้า